เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ วันนี้พบกับเกม Counter Strike Global Offensive วันนี้เราอยู่กับ Armmer-TV เจ้าเก่าคนเดิม วันนี้เราจะมาดวลปืนกันนะครับว่าใครมันจะแม่นกว่ากัน
วันนี้ โหมด Arm Race นะครับใน Counter Strike Global Offensive นะครับ ก็มีอยู่แค่สองคน
โหมด Arm Race นี่เป็นยังไง
นะ ถ้าพอฆ่าฆ่าได้เนี่ยก็จะถูกนับแต้มไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงอาวุธสุดท้าย
อ่า
ใครฆ่าด้วยมีดทองได้ก่อนก็เป็นผู้ชนะ
เดี๋ยวมึงมึงถือมีดมาทำไมมึงเข้ามาใกล้กูทำไม อย่านะ อย่า โอเค เข้าใจกติกาแล้ว
ไป
อ่ะ ไปยืนประจำแท่นก่อนเออ
อ่ะแยกย้าย มึงแยกย้ายก่อนเออ
แยกย้ายก่อนนะ
สามสองหนึ่ง
เริ่มอ่า
ไป
เริ่มแล้วตอนนี้
เออ fair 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 game โอเค
แฟร์ว่ะเออ fair game fair game
แฟร์นี่เหมือนกาแฟป่ะวะ
ไม่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ย
เหมือนกาแฟป่ะวะ
ไอ้มึงเล่นมุกทำกู stun อะอะไรวะกูกำลังคิดอยู่
<laughs> เจอ skill กู
มึงเล่นมุกอะไรอยู่ ไอ้เหี้ยยิงกูเฉยเลย
เจอ skill ปากกูยังไงล่ะไอ้สัตว์
และ และคนเดียวด้วย เล็งยากด้วย
โอ้โห
อะไร อะไรอะไร
อยู่ไหน
อะไรอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนกัน ไม่มีผู้นำไม่มีผู้ตาม เอ้ย นี่ไง ไกลๆ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ได้ข่าวว่าช่วงนี้ติดตัวแดงอยู่ ก็รู้สึกสงสารก็จะอ่อนๆให้บ้าง
เออกูก็เลย
อ่ะเงียบเลย
มึงมึงแค่ตัวแดงไอสัตว์มึงไม่ต้อง
เราก็ตัวแดงเหมือนกันนะ เป็นไข้
แล้วแต่มึงเลย
อยู่ไหนวะ
เอาที่มึงมันไม่เกี่ยวกันเลย
เรียบร้อยหัวแตกเรียบร้อย headshot
หัวแตกเย้ยหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งโอ้โหเออเอออืมมัน
หนึ่งหนึ่งนี่ไง
up แล้วครับ เป็น พี เก้าสิบ เห็นจากปืนเรารู้ ตอนนี้เป็นผู้นำแล้ว ขึ้นสู่เลเวลหนึ่งโอ้ย เอาแล้วครับตอนนี้
โอ้ยหัวแตกหนึ่งเหมือนกัน
หนึ่งหนึ่งเท่า แฟร์ๆกันไป เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตรงไหนวะ ฟังจากเสียงโอ้ย โอ้โห มันกระโดดยิง
ฆ่าโหดโดดยิง
ราเกียเจ็บพันไม้คมขืนแล้วยืนยิ้มเฮ้ย เดี๋ยวเลย เวลานอกขอเวลานอก เออ
<laughs> ขอเวลานอกเหรอฮัลโหล
ยากครับ การทำเล่นอย่างนี้ยากครับ โอ้โหเอ้ยไม่มีที่เอ้ย มีที่กำบังไม่ไม่แฟร์ ไม่แฟร์เลย
เหมือนกาแฟประสัตว์
ไม่เหมือน แฟร์คืองาน เรียบร้
เออ
อย
โอ้ยหลับ
ปีอย่าดูถูก พี เก้าสิบ พี เก้าสิบ เป็นอาวุธที่บรรจุกระสุนได้เยอะที่สุด มั้ง เอ้ย
เหรอ
อืมกำลังให้ความรู้
หัวแตก
กำลังให้ความรู้อยู่เลย ตัวยิงซะงั้น
เยอะสุดเหรอไม่ใช่มั้ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอกกูว่าไม่ใช่ไม่ไม่ใช่
นี่ไงไม่ใช่มั้ง
มันมันไปอาวุธไหนแล้ววะนั่นน่ะ กูยังเวลสองอยู่เลย เดี๋ยวมึงก็รู้กัน
กาลิวกาลิว
กาลิวคล้ายๆกาลิกป่ะ ที่แปลว่ากระเทียมหัวหอมอ่ะ
แล้วแต่มึง
อืมอืมอืมโอ
โอ้้ย
ยรัวมั่วนั่นน่ะสองสองเท่ากัน ไม่มีใครยอมใครไอ้สามสองเนี่ยมันเท่ากับตรงไหนวะเนี่ย มองไอ้มันหายไปไหนวะเฮ้ย
เงียบ
เงียบกริบเลย
<laughs>
หาไม่เจอ วนกันอยู่มั้งเนี่ย อุ้ย
นี่ไงวนอยู่
ถึงกระหลับเลยทีเดียว สามสองแล้วท่าทางกูจะแพ้กันแล้วมึงเนี่ยไม่เคยชนะเลยกู อ้าวหายไปไหนแล้ววะ เสียงมาอยู่แถวๆเนี้ยโอ้ยนี่ไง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 โอ้ยรัวมั่วรัวมั่วรัวมั่ว
หลุมมั่วหลุมมั่ว
รัวมั่วโอ้โอ้เออ
เอ
เนื้
อ
อมัน มันเล่นอักแล้วอะ มันไปอักแล้ว เออเรายังอยู่ที่ปืนอะไรก็ไม่รู้อยู่เลย เอาเถอะเกมนี้มันมีสมดุล เดี๋ยวก็รู้กัน
โอ้ยสัมมาดุลก็มีอยู่แล้วไง
อืม ทำไมไม่โดนวะเฮ้ย มันโดนบ้างวะ
กูล็อก
เออ
ไอ้สัตว์
อืม มันต้องอย่างงั้นสิครับ อย่าเงียบกันดิ
อยู่ไหนวะเฮีย
ใจคอไม่ดีเลย มันเงียบกริบเลย เอ๊ะมันหายไปไหนวะเดินทั่วแมปแล้วมันหาไม่เจอเลย
พ่อกูเป็นจ่าโทษโทษ
โอ้โหนินจาอะไรวะ
จ่าฮาโตริไม่ละสัตว์
ฮาโตริฮาโตริฮาเอ้ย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 
เก่าไอ้เหี้ย วายไม่ตาย
ไม่ตายว่ะเฮ้ย โถเอ้ยอุตส่าห์หลอกล่อ
วาย
อยู่ไหนวะ เสียงเดินกูได้ยินเสียงฝีก้าว เราอาจจะโดนสอยจากทางไหนทางหนึ่ง ไม่หรอกมั้ง เห็นอยู่เห็นอยู่แต่ยิงไม่ทันเนื่องจากปืนมันกาก
วาย ทะลุกำแพงด้วย
แม่งใช้อักด้วยกูยังใช้ปืน เอ็ม พี อยู่เลย
อะไร เอ็ม พี สาม ป่ะที่ไปฟังเพลงว่าเอ็ม
เอ็มพีเก้าเว้ยเป็น
พี สี่ ไว้ดูหนัง
เอ็ม พี สาม สามอันเลย ตายตายทีมึงไม่ตาย
ไม่โดนกูสักดอกกะโหล
ไม่ ไม่โดนเลยอ่ะเอ้ยโดนแล้วเอาแล้วตอนนี้เปลี่ยนเป็นกาลิวแล้ว
และ อืมกาลิวแล้วยังไง
ไม่ใช่กาลิวธรรมดาด้วยเป็นกาลิวจิตสัมผัสกาลิวจิตสัมผัสด้วยอ่า
เอ๋มึงเจอกาลิวกูจะสิบบาทดิ <laughs> เปิดกล่องได้มา คุ้มทุนไหมเนี่ยกู
ไม่คุ้มผมว่ากุญแจมันแปดเก้าไม่ใช่เหรอ
เออเฮ้ย
โอ้
โอเคอยู่ว้
โอ้ยมันไปเวลห้าแล้ว ห่างกันสองสเต็ป
วายได้ปืนถนัดแล้วว่ะแต่กูชอบเอกเกม
เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ ว่ะ เอ็ม สี่ ป่ะ เอ็ม สี่ เอ้ยเห็นเห็นเงาแวบๆเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม
เดี๋ยวมึงโดนเต็มนะ เดี๋ยววะ ไอ้สัตว์ถือว่าเป็นการลองใช้ปุ่มมาโค SteelSeries นะครับ Illuminati Confirm
ตื้อดึงดึงตื้อดึงตื้อดึง
ซึ่งก็แล้วแต่เยอะก็ยถากรรมนะครับ
เรียบร้อยตามยถากรรมเลย
เรียบร้อย
เอ้ยอ่ามันต้องไล่หลังเรามา แบบนี้ไม่เหมาะกับการไล่ยิงกันเนี่ยมันเหมาะกับการไล่ซุ่มซะมากกว่า
แมปมันก็เป็นกลางอยู่แล้ว
เป็นกลางแต่ว่าไม่เป็นกฎไม่เป็นเบสนะฮะเป็นกลางมุกวิทยาศาสตร์ก็มา
มันเป็นกลาง
ไปไหนแล้ววะ
มาให้ครบเลยไหมสัตว์
มันหายไปไหนเดินวนกันสามสี่รอบแล้วอุ้ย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 มันลงตามลงมากันโอ้ยเปลี่ยนเป็นอักแล้วเว้ย
โอ้ยอะไรวะ
ห้าต่อสี่
แม่ง
ไล่เรียกกันบอกแล้วคนเราโอ้ยอุ้ยมันกระโดดยิงอีกแล้ว
เจอกูทีไรโดดยิงตลอดเป็นไงล่ะมึง
ทำไมมันสเต็ปเทพกันจังเลยวะ โอ้โหกดโอ้ โหยังโดน
โอ้ยไม่ไม่ตายวะ
โหดโหดโหด แล้วก็เป็นศิษย์นินจาเหมือนกัน เป็นนินจานารูโตะโอ้โอ้โอ้ยนั่นไง
<laughs>
นารูโตะไม่ช่วยอะไรเลย
โตะไม่ละสัตว์
โตะเลยโตะโอ้โอ้โอ้อ่าเอ็ม
โอ้ย
สี่ เอ หนึ่ง ตาไปติดติด
เลื่อนเลยเจ็ดหนึ่งไม่ใช่เหรอ โดนไปเจ็ดหนึ่งเปิดเจ็ดหนึ่งฮิตนี่
นับยังไงเอ้ยเอ้ยโอ้โห ไม่ทันเห็น
หลับอีกแล้ว หัวแตกอีกแล้ว
เรียบร้อยสอยจากระยะไกล
ทำไมแม่งระยะไกลจังวะ
เราฝึกมาดี นะฮะ
เจอ เอ ดับเบิลยู พี
อู้อุ้ย
หัวแตกอีกแล้ว
ฟามัดก็มา ทำไมเนาะคนเรามันใช้ช็อตกันเลยเว้ย
หัวแตกแล้วกูยิงระยะไกลไม่ได้แล้ว
ห้าเสร็จกูมึงอยู่ไหนกัน
เดี๋ยวมึงก็ต้องเดี๋ยวมึงก็ต้องเสร็จกูเหมือนกันว่ะ
ยัง ช็อตกันเป็นปืนที่ใช้ยิงระยะใกล้นะฮะแต่ถ้าเกิดเราโดนยิงที่ข้างหลังก็เดี้ยงเหมือนกันกระดูกไขสันหลังอาจจะหักได้
แล้วก็ดูไข่สันหลัง
อืมนี่บอกโอ้เอ้ยอะไรแบบ
ว้าวว้าว
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน และการยิงทำให้เราเป็นตัวแดงด้วย ตัวแดงไม่ใช่ YouTube ตัวแดงนะตัวกูเนี่ยตัวแดง มันหายไปไหนวะมันทำไมมันมันมันเก่งจังโอ้ยเฮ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 ้ยจากไหนจากไหนอุ้ยนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอุ้ยอุ้ยแรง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 ได้อย่างนี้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  เรียบร
โอ้ย้
อยตอนนี้ไปฟาร์มัดแล้วบอกแล้วช็อตกันมายิงระยะไกลยากลำบาก เออโอ้โหอันนี้จุกอันนี้จุก อันนี้จุกเลยจุกอย่างแรงเลย <laughs> มีคอย จะจะจะมากเกินไปแล้วโอเค
โอ้ยแม่งเอ้ยหกสิบ
โอเค เจ็ดต่อหก งอบอ่ะเข้าแล้วมันเห็นปะเห็นอยู่อุ้ย
เออ
มันยิงจะใกล้เลย โอ้โอเคเอาเอาแล้วมึง
โอ้โห
สมดุล
โดนไปขนาดนั้นไม่ตายว่ะ
สมดุลแล้วมึงช็อตกันเป็น เอ็กซ์ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ อยู่ไหนกัน หาไม่เจอ หึมหำเพลินเอ้ยอะไรแบบแบบ อือนั่นไงนั่นไงนั่นไงเอาแล้วอืมนั่นไงโหย
ช็อตกันโอ้ยช็อตกัน
สาหัสกันไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีดมีดอืมขอบคุณเท่ากันแล้ว อัตราส่วนแปดต่อแปดเฮ้ยเสียงอยู่ข้างบนอ่ะอ่ะอืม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 โอ้ย
โอ้ยทำไมวะ
เอาแล้วเอาแล้ว อิลูมินาติเราสู้กับตัวเฮ่โอ้โหโอ้โหภาพ
ล่วง
ภาพภาพบาดตาบาดใจมากไล่ยิงกันเลยเนี่ยโอ้โหเออ มันยิงขัดลำกล้องกับปืนนี้ เอ้ยเอ้ยมันใช้ เอ ดับเบิลยู พี ป่ะวะนั่นอะ
<laughs> กูกูไปสู้ของกูแล้วไป
มาแล้วชิบหายแล้ว ลองเลนส์ด้วย ยิงจากระยะไกล เพราะฉะนั้นเราวิ่ง อู้มันไง ไม่ทันเห็นมึงเอ้ย ดูดิทำไมกูไม่เห็นวะ โคตรช้าเลยกู
เหี้ยสัตว์เอ้ย
เสียเปรียบแล้วกูเนี่ย
ตุ้ม
ปุ้มสมองไหล ชิ้นส่วนชิ้นเอยอาจอาจจะซุ่มอยู่ เราอาจจะยังไม่เห็น นี่ไม่เห็นจริงๆ ไม่เห็น
สายซุ่มไม่ละสัตว์
มันซุ่มจริงเอ้ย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 มีโอ้โห ดูมันฝนเลาะดิ โอ้ยยังไงยังไงครับคงโอ้ยยังได้อยู่
โอ้ ยแม่ง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาดิเอาทีมึงกูวิ่งกลับบ้านแล้วโอ้ย เดี๋ยวก่อนดิใจเย็นๆกูยังไม่ทันได้กลับบ้านเลยนกกระจอกยังไม่ทันกลับจากรังเลยอุ้ยโอ
โอ้ย
้ย แรงปืนนี้นี่ถือว่านัดเดียวนี่คือเดี้ยงนะฮะ อุ้ย
นัดเดียวเดี้ยงเหรอฮัลโหล
เฮ้ยใจเย็นๆ ใจเย็นๆอาจจะเอามีดมา โอ้โหเฮ้ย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 เอาเนเกฟเอ้ยเนเกฟเนเกฟเนเกฟใช้ป่าวะมันใช้เนเกฟป่าวะ
เนเกฟ
โอ้เนเกฟใช่ด้วยอืม
มาเนเกฟ
เดี๋ยวก่อน
ระดับลดลงนะมึงอะ
ตายแล้วกู
เลเวลลดลงเพราะโดนฆ่าด้วยมีด
นี่มันหักเออนี่มันหักดิบกูจะชัด เอาแล้วเอาแล้วกูเล่นแบบนี้
ไงเหลือจากสิบเหลือเท่าไหร่แปดป่ะ
แปด มึงไปสิบสองอะ กูต้องกลับมาใช้ช็อตกันกระจอกกระจอกอีกแล้วอืม ขอขอซ้ำ
อยากอยากลดลงไปอีกป่ะ
พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง นะไว้หน้ากันหน่อย
โอ้ยห่า โอ
โอ้ย้
ย
โอ้ยเฮ้ยเกือบไปเกือบไปแล้วมึงเกือบไปแล้วมึง เออเออ
ว้าวหัวแตก โอ้ยอ่าเก้าใช่ไหมโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปนะใจเย็นนะเดี๋ยวมึงได้ลดลงไปแน่
อ่ะ ขึ้นมาก็ขึ้นมา
ขึ้นไม่ได้ไวสัตว์
อ่ะขึ้นมาดิ กูจะอยู่แค่บนแค่นี้พอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันก็ใช้
ขึ้นไม่ได้ว่ะ
มันก็ใช้ Desert Eagle ของมันนั่นแหละ
โอ้
โอ้
ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูกลับ กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
สิบแล้วเหี้ย
บอกแล้วอย่าเหลิง ไอ้อาจจะตามเรามาอยู่ก็เป็นได้ เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปตอนนี้ปืนถนัดกูแล้ว เป็นปืนสกาวาเลตี้เอ้ยอะไรแบบแบบ
สกายเดี๋ยวขอโปรโมทบี้เดอะสกาเลยแล้วกันนะครับโทษโทษ โอ้ย อ่ะ โอ้ย
บอกแล้วปืนถนัดกู มาอาจจะมา โอ้โห
โอ้ยอะไรวะเนี่ยไม่โดน
หวัดดี ไม่โดนบอกแล้วคนเรามันต้องมีดวงขึ้นดวงลง เออ เออกูดวงลงละ
<laughs>
เราอย่าไปถือเรื่องดวงเรื่องดวงมากสักเท่าไหร่ เชื่อเชื่อมันในฝีมือ เนเกฟเนเกฟเอาไม่อยู่
เนเกฟเนเกฟไม่ละสัตว์
โอ้ยรัวๆเลยถ้าตายด้วยมีดทองของมันนี่ไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆอยู่ไหนอยู่ไหนหาไม่เจอโอ้ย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 ขอโทษทุบปืนลั่น คนเราปืนลั่นกันได้
ไม่เป็นไร
อุ๊
ไม่เป็นไร
เข้ามาแล้วก็ยิง
โอ้โห
มันยิงไกลไม่ดีมันมันกระสุนมันสาย โดนอะไรก็ไม่รู้เออมันได้มีดทองแล้ว
<laughs>
เอาละความชิบหายมันเกิดแล้วโอเคโอเคสิบสอง
โอ้ย
ปืนเทค โอ้ยมันอาจจะอยู่ข้างหลังเราก็เป็นได้ เอ้ยเนี่ยเจอแล้ว เออเอาเอาดีเอาดีเอาดีเอาซีเอาซีเอาซี
เฮ้ย เอาสิ
เอาซีอ่ะมันอาจจะอยู่ข้างๆหลังข้างๆเราก็ได้อยู่ไหนวะ อยู่มุมอยู่มุมอ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อ่ากระติกกระติก เรียบร้
โอ้ยแม่งเอ้ยติดยิงแล้วโดนติดสโลว์
อย อ่าอีเกิล อืมคิวลิ่งสปี
มาตรงนี้
กลัวมันเกิดมาข้างหลังแล้วมันตักแทงเชื่อเรียบร้อยเกมจบ น้ำตาไหลเลยพักพลาก อ่าเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย เอาแล้วอยู่นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่ โอ้โหสเต็ปโอ้ย
โอ้ยแม่งเอ้ย
เกือบไปเกือบ
อยู่ใกล้ไม่ได้เลยเหี้ยแม่งชอบอยู่มุมตลอด
มาดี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  อ่า กูนึกกูโง่เหรอกูรู้นะมึงเดินอ้อมเฮ้ยกูจะล่อไปสักกี่นาวะเนี่ย ห้ามคลาดสายตามัน แม้แต่วินาทีเดียวเราอาจจะตายได้ ฟังเสียงฟังเสียงเอาฟังเสียง
เสียงใช่ไหมได้ได้ได้
โอ้โหเหี้ยเสียงอะไรวะใครตด ไม่เสียงอะไรวะเนี่ย
อะไรมึงอ๋อเหี้ย โคตรเกย์สัตว์ พอเหอะ
มันเป็นการเรียกแขก
พอเหอะ
มันอยู่ไหน พอพอพอเอ้ย
แขกแขกเลย
แป๊บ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  เหมือนเห็นแต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้ กำหนดลมปราณทั้งหมดที่มีอยู่ หาต้นตอของเสียง
ไอ้สัตว์
เรียบร้อยยังยัง
สองพัน
โอ้โหเออเออเออ
โอ้ยเย้ยแม่ง
เรียบร้อยสิบห้า
สิบหกไปไวเถอะไอ้สัตว์
โอ้ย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  ยังยัง
ไหนวะ
อยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โอ้โอ้ เอาดิเอาดิ
แม่งมาสิบหกมา
กูกูแพ้
กูรอมึงสิบหกมานานแล้ว
มา เอื้อนั่นไงเห็นไหม กูว่าแล้วกูจะแพ้ โอเคมึงชนะ
ว้าว
ยอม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 
ก็รู้ผลกันนะครับว่าระหว่างสองคนนี้ใครชนะนะครับ
คงไม่ต้องบอก ก็คงเป็นอาร์เหมือนเดิมนะฮะแหม เฉียดชิวเฉียดชิวฮะ
<laughs> ไม่ได้เฉียดฉิวนะ จะบอกเลยว่าเม่ไปบวกปืนมันก็คืออะไรนะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ โชคดี จุ๊บๆ แล้วก็อย่าลืมนะครับ
เจอ
กดไลค์ กด subscribe เหมือนเดิม เนื่องจากช่องกูแม่งโดนไป สิบห้า นาที เพราะฉะนั้นแล้วก็ช่วยกันเยอะๆหน่อยนะครับนะ
โอเค
บ๊ายบาย
อย่าลืม subscribe ช่องกูด้วยบ๊ายบายเจอกัน